ไลฟ์สดกินข้าว
สวัสดีค่ะ เด็กแซวว่าไลฟ์สดกินข้าว สวัสดีค่ะทุกคนจ๋า ไม่ได้เจอกันรอบที่ แบ่งปันเนาะ วันนี้มาเจอกันเนาะ คิดถึงใครคิดถึงกันบ้าง วันนี้มากินอาหารอร่อยๆด้วยกันนะจ๊ะ เนาะ วันนี้แซ่บเวอร์นะคะ ทุกคนจ๋า นี่เลย น่ากินไหมเอ่ย น่ากินไหมเอ่ย นะคะครูเพอรี่อยู่ที่ร้านของพี่รินนั่นเองนะคะ อยู่ที่ร้านอาหารของพี่รินนะคะ ครัวอาหารป่าเนาะ ครัวเขาน้อยอาหารป่านะจ๊ะ ให้ดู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 ชัดๆ น่ากินใช่ไหมล่ะ มากินด้วยกัน มาทานด้วยกันนะคะทุกคนจ๋า ชีวิตดีๆแบบนี้แหละค่ะ ทำออนไลน์นะทุกคนค่ะ ทำออนไลน์ชีวิตดีๆ เราอยากไปไหนเราก็ได้ไปนะทุกคน มา ซอยด้วยกัน ยกถ้วยขึ้นมาให้ดูกันเลยทีเดียวเชียวนะ มาเด้อ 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 ใครคิดถึงกันบ้างเข้ามาคุยกันเล่นได้นะ อร่อย อร่อย ช่วงเนี้ย ทุกคนรู้ไหมว่าเนาะแต่ละคนโชคดีมากๆเลยนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าเราผ่านเรื่องราวที่มันเป็นวิกฤตมาได้แล้วเนาะ ดังนั้นคือเราถือว่าเราโชคดีมากๆนะ มาใครหิวมา มากินข้าวกัน ที่ร้านอาหารครัวเขาน้อยอาหารป่านะคะ ร้านพี่ลินเนาะ ร้านพี่ลินนั่นเองนะคะ ทุกคนจ๋า บอกได้เลยนะ ทุกคนอร่อยมากแซ่บเวอร์ หลายๆคนก็ผ่านพ้นวิกฤตกันไปได้เรียบร้อยแล้วเนาะ บอกได้เลยว่าเราโคตรโชคดีมากๆ และเราจะยิ่งโชคดีไปกว่านั้น นะคะ เราจะโชคดีไปกว่านั้น ถ้าเราเปิดโอกาสให้ตัวเรานั้นนะคะ ทำอะไรที่เราไม่อยากจะทำ ทำอะไรที่เราไม่เคยทำ ทำอะไรที่มันรวยได้ นั่นก็คือ TSW นั่นเองนะจ๊ะ
ทั้งวันเลยยังไม่ได้เล่น
มา
TikTok เลย
<laughs> อร่อยอร่อย
ข้อมา
เมื่อกี้หน่อยน้ำแพ้แล้ว
ก็วาง
เผ็ดใช่ เผ็ดใช่ไหม
มา เมื่อแต่แค่เล็กน้อย ขนมกินโจ
ช่วงกินไปคุยไป <laughs> มาเจอกันในช่วงกินไปคุยไปนะจ๊ะ
ไม่มีอินเทอร์เน็ตสดของชีวิต
ไม่ได้เหรอ
ยังทำไม่ได้ว่าจะทำงานต่อรอบนี้ทำและพาไปเที่ยวทะเลซะด้วย
แบบนึง วันนี้กินผัดมาม่านะคะทุกคน
เสียงดังหน่อย
อืม เสียงหมา ผัดมาม่าแซ่บเวอร์ ทุกวันนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้ว ถ้าเราอยากที่จะสำเร็จแบบไวๆเราจะต้องพาตัวเองเข้ามาสู่ออนไลน์นะจ๊ะทุกคนจ๋า ออนไลน์มันไม่ได้ยากอย่างที่คิดค่ะ <laughs> พริกติดปากอร่อยมาก <laughs> แซ่บเวอร์ สวัสดีมหาเศรษฐีทุกท่านจ้ามาคุยกันเล่นนะคะใครที่คิดถึงกันนะจ๊ะ งานออนไลน์ทุกวันนี้มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะอยากที่จะสำเร็จไวๆคุณจะต้องกล้าพาตัวเองเข้ามาสู่ ออนไลน์นะคะยุคออนไลน์เนาะไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่ เปิดร้านอยู่แล้วหรือว่าคุณทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่เนาะวันนี้พาสินค้าของคุณพาตัวคุณมาเข้าสู่ออนไลน์เพราะออนไลน์มันเป็นตลาดที่มันกว้างมากกว่านะคะ เราแค่ กล้าที่จะออกมาหน้ากล้องเนาะ บอกได้เลยว่าถ้าใครอยากที่จะรวยทำงาน10ปี10ปีคุณทำผิดที่คุณก็ไม่รวยนะจ๊ะแต่บอกได้เลยว่าถ้าคุณอยากจะทำถูกที่คุณแค่กล้าที่จะลองเอาตัวเองเข้ามามันก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายถูกต้องไหมคะ ขอบคุณค่ะ
เสิร์ฟเก็บกินเลย
ไม่มีอะไรเสียหายทุกสิ่งทุกอย่างเรียนรู้ได้หมดและใครคนไหนที่อยากจะสำเร็จนะคะ คุณพาตัวเองเข้ามาอยู่ใน TSW นะคะ เป็นการขายออนไลน์ที่เป็นเหมือนว่าเราเมื่อเราขยายแฟรนไชส์ของเราอะเมื่อเรามีร้านค้าเยอะๆนะคะเมื่อเรามีร้านค้าเยอะแยะมากมายเราย่อม ที่จะมีรายได้เยอะถูกต้องไหมคะทุกคนคะบอกได้เลยว่ามันง่ายๆสบายๆคุณไม่ต้องไปสต็อกสินค้าเองคุณไม่ต้องไปส่งของเอง แต่บริษัทจะเป็นคนจัดการให้คุณหมดทุกสิ่งทุกอย่าง เราแค่นั่งสวยๆนะคะออเดอร์ก็ออเดอร์ในระบบเป็นระบบที่โคตรอัจฉริยะมากๆนะคะทุกคนจ๋า ดังนั้นใครสนใจนะคะคุณอยากจะมีงานที่แบบว่าอะไรที่มันจะปลดเกษียณอายุของคุณได้เร็วที่สุดคุณก็เข้ามาใน TSW เลยนะจ๊ะ โอเคนะคะ มาแซบกันต่อนะจ๊ะ กินมาม่าเสร็จแล้วก็จะหุ่นดีผิวสวยต่อด้วยโกโก้นะจ๊ะ อยากจะทำงานที่สบายไม่ต้องไปแบกไปหามแต่มีรายได้เยอะมีรายได้เข้ามาในชีวิตตลอดเวลา งานออนไลน์ TSW คือคำตอบของคุณนะจ๊ะถ้าใครคนไหนที่คุณมองหาอยู่และบอกได้เลยว่า TSW จะไม่เหมือนการขายออนไลน์ทั่วไปนะจ๊ะ TSW จะเป็น การขายออนไลน์ที่มีระบบมารองรับดังนั้นคือมันจะง่ายๆสบายๆมากๆใครอยากรู้ใครสนใจนะจ๊ะทักมาหาครูเพอร์รี่ได้เลยนะคะทุกคนค่ะใครเจอครูเพอร์รี่โชคดีหนักมากครูจะเป็นคนง่ายๆสบายๆแบบนี้ละค่ะ สนใจอยากจะสอบถามอะไรคุณก็ทักมาได้เลยนะจ๊ะ วันนี้ขอตัวกินก่อนต่อกันนะจ๊ะ คิดถึงคิดถึง